เนี่ยใกล้เวลาแสดงพิณละ เดี๋ยวข้าขี่ม้าไปหาเหวงยี่ดีกว่า ตามที่ข้าได้นัดหมายกับนางเอาไว้
รีบพาตัวพวกที่ก่อความวุ่นวายออกมาจากที่นี่เถอะ
รับทราบครับ เช่นนั้นพวกข้าจะทำตามที่ท่านต้องการครับ เอ๊ะ เหวงยี่ข้ามาแล้ว เมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเหวงยี่ที่นี่มีอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไรมากหรอก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่อนข้างจะสะเพร่าน่ะ มือปราบเองก็ไม่ค่อยเป็นงาน หลังจากเสร็จเรื่องที่หอกังวานแล้ว ข้าก็จะกลับไปจัดการใหม่ให้เรียบร้อยอะนะ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ไม่มีอะไรอะ
เหวงยี่ การที่ท่านเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์ในราชสำนักเนี่ย คงเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยสินะ คงจะลำบากน่าดูเลยนะ
อันที่จริงเรื่องทุกอย่างของข้า พ่อของข้าเป็นคนที่จัดวางทุกอย่างไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ตอนเนี้ยข้ายังไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรให้เจ้าฟังได้มาก ชีวิตของข้าถูกกำหนดเอาไว้โดยเสด็จพ่อ
พ่อของท่านอย่างนั้นเหรอ พ่อของท่านเป็นใครกันแน่นะ ไม่เป็นไร ท่านไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก พวกเรารีบไปกันเถอะนะ เหวงยี่ ในตอนนั้นเป็นตอนที่ข้าได้จับมือของเหวงยี่เป็นครั้งแรก พวกเราสองคนได้จับมือแล้วก็จูงมือกัน
ท่านยอดฝีมือ รอที่จะพบกับหัวหน้าซิมสินะ
อืม การที่ได้พบกับหัวหน้าซิมน่ะ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ ในเมื่อเป็นคำขอของศิษย์พี่ข้าน่ะ ข้าก็จะลองไปพบดูสักหน่อยก็คงจะไม่เป็นไรอะนะ ตอนนั้นข้าได้แยกจากเตี่ยเหวงยี่มา ข้าน่ะได้ไปรับม้วนภาพที่หอกังวานน่ะนะ จากนั้นข้าก็เข้ามาในห้องภายในหอกังวานอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้พบกับเตียวเหวงยี่ที่นี่ แม่นาง แม่นางรอข้านานไหม ข้ามาแล้วล่ะนะ ข้าเข้ามาที่หอแล้วล่ะ
ห้องนี้น่าจะเป็นห้องสำหรับการประชุมนะ แต่เหมือนว่าพวกเราจะมาเร็วไปหน่อยนะ ท่านตึงและท่านซิมน่ะยังไม่มาถึงที่นี่เลยนะนะ ท่านเสี่ยวไปไป
เมื่อครู่เนี้ย ระหว่างทางเนี่ยข้าเพิ่งไปพบกับหัวหน้าพรรคตึงไป ไม่รู้ว่าหัวหน้าซิมแห่งพรรคมังกรครามเนี่ยจะเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ
ซิมโกฮงน่ะเป็นทายาทของตงหาอ๋องนะ เขาเป็นคนที่ อืม ก็น่าเกรงขามแล้วก็ลึกล้ำไม่อาจจะคาดเดาได้ คนแบบเขาน่ะ
ข้าอยากจะพบเขาตัวเป็นๆดูสักครั้ง
ฮ่าฮ่า ตรงนี้มีพิณอยู่ตัวหนึ่งด้วย ท่านยอดฝีมืออยากจะเล่นพิณไหม ลองเล่นพิณหรือเปล่า เล่นพิณให้ข้าดูหน่อยสิ
ได้เลยแม่นาง เดี๋ยวข้าจะลองเล่นพิณให้ท่านฟังนะ จากนั้นข้าก็ได้เล่นพิณไปให้กับแม่นางเตียวเหวงยี่ฟัง หลังจากที่ข้าเล่นพิณจบ นางก็ชื่นชมฝีมือการเล่นดนตรีของข้า
ท่านเนี่ยมากความสามารถจริงๆนะ ท่านเสี่ยวไปไป ฝีมือการเล่นดนตรีของท่านน่ะไม่เลวเลยทีเดียวอะ
แม่นางเหวงยี่ก็ชมกันเกินไปแล้ว ข้าแค่เล่นได้งูๆปลาๆเท่านั้นเองน่ะนะ ข้าไม่ได้ชำนาญในเรื่องการสังคีตอะไรหรอก
ยุทธภพเป็นสถานที่ผจญภัยของเหล่ายอดฝีมือทั้งหลาย ก็ได้มีอาชีพที่ถือกำเนิดขึ้นมามากมายไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์นักปรุง ผู้คุ้มกันนักล่าค่าหัว มือปราบ นักสำรวจ ล้วนแต่เป็นอาชีพที่พบเจอได้บ่อยๆ หากยอดฝีมืออยากจะพัฒนาศิลปะการดีดพิณ ก็ลองอาชีพปราชญ์ดูก็ได้นะ
นั่นเป็นอาชีพที่น่าสนใจทีเดียวนะแม่นาง น่าสนใจดีอะ
ว่าแต่การประชุมหอกังวานที่จะจัดขึ้นในยามสุยนี้ ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วล่ะนะ ยอดฝีมือพวกเราเนี่ยเตรียมตัวกันเถอะนะ ไปเตรียมตัวกันเลย
แต่หัวหน้าตึงกับหัวหน้าสิมยังไม่มาเลยนะ พวกเขาไม่รู้มัวไปทำอะไรกันอยู่ที่ไหนอะ
บางทีอาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นหรือเปล่านะ ท่านคิดว่าไงอะ โอกาสที่จะได้ฟังนางคณิกาบรรเลงพิณนั้นหายากมาก เจ้าเข้าไปฟังก่อนเถอะ ไปฟังนางคณิกาซูอินน่ะบรรเลงพิณ ถ้าพวกเขามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวข้าจะไปเรียกเจ้าเอง ดีไหมล่ะเสี่ยวไปไป
ได้เลยงั้นข้าขอตัวเข้าไปฟังเพลงพิณก่อนก็แล้วกันนะ เตี่ยเหวงยี่ ท่านจะอยู่ในห้องนี้สินะ
ใช่เดี๋ยวข้ารอแถวนี้ล่ะ เดี๋ยวข้าดูให้
ว่ากันว่าฝีมือการดีดพิณของแม่นางซูอินเนี่ยเป็นหนึ่งในใต้หล้า ในที่สุดวันนี้ข้าก็ได้มาฟังกับหูสักทีนะ ยอดคณิกาหญิงที่ดีดพิณเพราะที่สุด เดี๋ยวข้าจะต้องไปฟังก่อน ระหว่างที่ข้ากำลังฟังเพลงพิณ ตอนนั้นอยู่ดีๆก็เกิดเสียงขึ้นข้าก็เลยวิ่งกลับไปในห้องที่เตียเหวงยี่อยู่ แต่ปรากฏว่านางไม่อยู่ที่นั่น แม่นางเหวงยี่ท่านอยู่ที่ไหนนะ
ท่านท่านยอดฝีมือท่านยอดฝีมือท่านยอดฝีมือช่วยด้วย
เฮ้ยแม่นางแม่นางเป็นไรไปอ่ะแม่นางซูอิน นางคณิกาท่านเป็นไรไปเหรอ ทำไมท่านมาไออยู่ตรงนี้ล่ะแม่นาง
ท่านยอดฝีมือเมื่อกี้บ่าวรับใช้เห็นว่าองค์หญิงอ่ะถูกลักพาตัวไป รีบตามไปเร็วเข้าเออ
องค์หญิงไหนกัน องค์หญิงนครเหลียวงั้นเหรอท่านพูดถึงใครอ่ะใครโดนลักพาตัวนะพูดให้ชัดสิ
ไม่ใช่ข้าหมายถึงองค์หญิงหุยแห่งต้าซ่งน่ะ เตี่ยวเหว่งยี่ยังไงล่ะนางนั่นแหละคือองค์หญิง
ฮะแม่นางซูอิมท่านหมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่าเตี่ยวเหวงยี่แม่นางท่านนั้นนางมีตำแหน่งเป็นองค์หญิงอย่างนั้นเหรอเฮ้ยนี่นางเป็นองค์หญิงเลยนะเนี่ยข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าแม่นางที่ข้ารู้สึกว่ามีใจด้วยมาตลอดเป็นองค์หญิงอะ รู้สึกเหมือนว่าเราจะเล่นของสูงเกินไปหรือเปล่านะเนี่ย ที่แท้ เหวงยี่นาง แม่นางซูอิมใครใครเป็นคนลักพาตัวองค์หญิงไปอ่ะนางยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยเมื่อครู่ก่อนอ่ะ
พวกนั้นน่ะเป็นกลุ่มชายชุดดำใส่ชุดดำปิดอำพรางใบหน้าพูดจาก็ไม่พูดจาใดๆทั้งนั้นเลยนะ ในมือของพวกนั้นน่ะถือกระบี่จงหยวนด้วยแต่ว่าเขากลับใช้พลังกำลังภายในแบบเหลี่ยวในการต่อสู้ค่ะไม่รู้ว่าเขาเป็นพวกไหนจริงๆอะดูไม่ออกเลยเจ้าค่ะ
ชาวเหลียวงั้นเหรอนี่มัน แย่ละข้าต้องรีบไปช่วยนางเดี๋ยวนี้เลย
จะยอดฝีมือใจเย็นก่อนนะเจ้าคะ เอ่อพวกเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นนะไม่อาจจะให้ความช่วยเหลืออะไรได้ฐานะเหว่งยี่นะไม่เหมือนกับคนทั่วไปนางฐานะสูงส่งมากจริงๆอีกอย่างข้าที่บอกเรื่องนี้กับท่านตึงแชปังแล้วก็ซิมโกฮงไปแล้ว เจ้ากับข้าเนี่ยรอฟังข่าวพวกเขาอยู่ที่นี่น่าจะดีกว่าก็ได้นะรอฟังอยู่ที่นี่เถอะ
จะให้ข้ารอฟังได้ไงอ่ะไม่ได้นะ องค์หญิงกำลังตกอยู่ในอันตราย เตี่ยวเหวงยี่อยู่ในมือของพวกนั้นน่ะ ไม่ได้แม่นางซูอิมข้าคิดว่าข้าจะไปช่วยนางดีกว่า
ท่านยอดฝีมือจะไปก็ได้แต่ว่าไปคนเดียวอะเกรงว่าจะไม่พอหรอกนะฝีมือแค่ท่านน่ะ แล้วก็เรื่องนี้บอกใครโดยพลการไม่ได้ด้วยนอกเสียจากว่ายอดฝีมือจะหาคนที่ไว้ใจได้มาช่วยเหลือนะ
แย่ละสิ ข้าต้องไปช่วยนางให้ได้เลยไม่งั้นคนอื่นจะตัดหน้าไปไงข้าต้องเป็นวีรบุรุษของเรื่องนี้ เออคนที่ไว้ใจได้เหรอข้าขอคิดก่อนนะเสี่ยวป้อพี่ตึงศิษย์พี่ลิ่วทีเฮียงพวกเขาพวกเขาก็เป็นคนที่ข้าไว้ใจได้นะแต่ว่าข้าจะขอความช่วยเหลือจากใครดีนะเนี่ย ข้าไปหาพวกเขาที่โรงเตี๊ยมเหมียวเหมียวแม่นางซูอิมไว้ใจได้เลยเดี๋ยวข้าจะไปหาสหายนะ เดี๋ยวพวกเราวางแผนกันก่อนแล้วค่อยลงมือไปช่วยแม่นางเหวงยี่ท่านไม่ต้องห่วงนะแม่นางซูอิม ท่านก็รออยู่นี่ก่อนแล้วกัน
อ้าวอ้าวแล้วไม่มีใครช่วยข้าเลยเหรอคะ
เอาล่ะตอนนี้ข้าต้องไปพบเพื่อนๆนะเพื่อจะหาขอความช่วยเหลือนั่นอะไรอ่ะอีกาของใครอ่ะ
อุ้ยนั่นมานิกาที่ไหนล่ะจิตพี่อาหนวนเองอาหนวนเนี่ยอยากจะบอกว่านั่นน่ะคือเหยี่ยวนั่นนะ ท่านยอดฝีมือข้าได้ยินมาว่าเพื่อนของเจ้าถูกลักพาตัวไปข้าก็เลยเอาเหยี่ยวตัวนี้มาให้เจ้ามันชื่อว่าเฮกซัวยังไงล่ะเจ้าเฮกซัวตัวนี้ฉลาดมากเดี๋ยวมันจะช่วยท่านอีกแรงนึงนะในการตามหาน่ะ เฮกซัวนะนะสามารถตามพวกโจรได้ด้วย มันจับโจรเร็วมากและมีสัมผัสที่ฉับไว มันจะระบุตำแหน่งของโจรนั้นได้ และเจ้าก็จะติดตามมันไปยังไงล่ะ เป็นไงล่ะอาหนวนฉลาดไหมที่ส่งเหยี่ยวมาช่วยศิษย์พี่น่ะ
เฮ้ยอาหนวนเอาเหยี่ยวมาช่วยข้าเหรอเนี่ย เจ๋งไปเลยอะ ที่แท้แม่นางอาหนวนนั่นเอง ขอบคุณมากๆนะ ข้าขอฝากเจ้าด้วยนะ เฮกซัว เหยี่ยวอะไรชื่อเฮกซัววะเนี่ย เดี๋ยวข้าจะต้องเล็งเหยี่ยวไปที่เป้าหมายก่อน ให้เหยี่ยวมันเจาะลงที่เป้าหมาย จากนั้นข้าจะติดตามโจรไปว่าใครลักพาตัว เจ้าหญิงเตียวเหวียงยี่ของข้าไป แม้ว่านางจะเป็นเจ้าหญิงแต่ยังไงข้าต้องได้นางแหละ เฮ้ย เหมือนคนร้ายอยู่แถวๆนั้นหรือเปล่า เหยี่ยวเจาะจงไปที่เป้าหมายสิ เดี๋ยวเข้า
ได้เลย เดี๋ยวเหยี่ยวจะลงให้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยนั่นไง ตามไปเลยดีกว่า ใครกันแน่นะ ที่เอาตัวองค์หญิงไป เดี๋ยวซ้อมก่อน ซ้อม ซ้อมควงหอกก่อน โอเค ข้าจะต้องไปพานางกลับมา ป่านนี้นางโดนฆ่าไปยังเนี่ย เดี๋ยวข้าต้องตามหาก่อน ใช้ทักษะ ใช้ทักษะพิเศษในการ นี่ไง คนร้ายใช่ไหม แกใช่ไหมคนร้ายอ่ะ รู้เปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่คนร้ายเว้ย ไม่ใช่
นี่คนร้ายใครจะบอกว่าเป็นคนร้ายอ่ะ ต้องเป็นแกแน่เลย บอกมานะ เอาเจ้าหญิงไปไว้ไหนอ่ะ
บอกว่าไม่ใช่ยังไงล่ะ ไม่ใช่ ไอ้ฟันคนผิดแล้วนะ ข้าเป็นยามเฝ้าประตูต่างหากอะ ไม่ใช่คนร้ายอะ บ้าแล้ว
เฮ้ย ไม่ต้องมาโกหกเลย เจ้าเป็นทหารเหลียวชัดๆเลย เนี่ย ทหารเหลียว เครื่องแบบเนี้ยข้าจำได้ นี่เนี่ย คนโกหก อยู่เลยแกเลย อ่ะ ฆ่าไปแล้ว ทำไงดีอะทีนี้ไม่มีตัวประกันที่จะสอบปากคำเลยเนี้ย ลืมไปอะ พลั้งมือฆ่า เออ ช่างมาเถอะ ตอนนี้เขาก็ต้องค้นหาบางอย่างแถวนี้ก่อน เผลอฆ่าตัวประกันไปซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ข้าเก็บป้ายหยกได้อันนึงนี่ หรือว่านี่จะเป็นป้ายหยกขององค์หญิงนะ พวกที่เหลือคงจะพาเหวงยี่ออกไปแล้ว ที่เหลือตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นพวกเฝ้ายามสินะ เป็นแค่ทหารเฝ้ายามแถวๆนี้เท่านั้น ทหารของพวกเหลียว ข้ารีบตามพวกท่านตึงแชทวงไปที่โรงเตี๊ยมเหมียวเหมียวจะดีกว่า ไปขอความช่วยเหลือก่อนดูเหมือนข้าคนเดียวนี่จะรับมือไม่ไหวแล้วนะ อารมณ์หุนหันพลันแล่นไปหน่อยช่วงนี้ จากนั้นข้าก็ไปที่โรงเตี๊ยมเหมียวเหมียว มีใครอยู่บ้างอะ โอ้เสี่ยวป้อ เฮ้ยนี่เจ้ามาแล้วเหรอ แล้วมานางที่มาด้วยกันกับเจ้าล่ะ ฮะ เสี่ยวไปไป
คืออย่างนี้นะแม่นางที่ข้าเนี่ยมาด้วยกันน่ะ ตอนนี้ถูกจับตัวไปแล้วอะนะ เตี่ยเวงยี่อะ พวกเจ้าอยู่ที่นี่กันหมดเลย ทุกคนก็ช่วยข้าตามหาแม่นางเตี่ยเวงยี่ทีนะ นะพี่ลีหูฮวน เจ้า โอเสี่ยวป้อ แล้วก็ท่าน ตึงแชทวง ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้นะ ที่มีคนลักพาตัวในเมืองแบบนี้เนี่ย น่าตกใจจัง
ใช่ เดี๋ยวข้าจะเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังเองนะ พี่ริวฮวน เฮ้ยแม่นางเนี่ยเป็นถึงองค์หญิงเลยเหรอเนี่ย โหถึงว่านะงดงามมากขนาดนั้นน่ะข้าก็ไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้เลยตั้งแต่ชีวิตขอทานของข้ามาเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น เสี่ยวป้อ เวลาเนี้ยยังจะมีเวลาสนใจความงามอีกเหรอ พวกเราอะต้องรีบช่วยแม่นางท่านนั้นก่อนนะ เสี่ยวไปไป ท่านตึงแชทวงเอาไงดีอะ
เดี๋ยวข้าเนี่ยนะจะไปที่โรงเตี๊ยมก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะให้เงินรางวัลกับคนที่มีข้อมูลอะไรได้มา แล้วก็ข้าจะไปสอบถามแถวๆนั้นนะนะ ส่วนแม่นางลิ่วน่ะก็ไปถามพวกที่องครักษ์เถอะนะ ว่าพวกองครักษ์เนี่ยรู้อะไรกันมาบ้างอ่ะ ดีไหมล่ะแม่นางลิ่ว เฮ้ยเฮ้ยข้าเองก็มีประโยชน์นะเว้ย เนี่ยพวกเจ้าอ่ะลงร่วมมืออะไรกันแล้วเนี่ย ก็อย่ามองข้ามข้าไปนะ ท่านยอดฝีมือท่านตามข้ามาดีกว่า ข้ามีวิธีเด็ดๆที่จะช่วยท่านนะ